สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะพบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับช่องยายนาว มีสาระดีๆ ประโยชน์ดีๆ เกี่ยวกับวิธีการดูแลต้นชวนชม ต้นใหญ่ๆค่ะ ทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆชม อ่าชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ สายพันธุ์ฮอลแลนด์เป็นชวนชมต้นใหญ่นะคะ เป็นชวนชมต้นใหญ่ช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วทีนี้ชวนชมของเราก็เตรียมเตรียมแล้วค่ะ เตรียมที่จะผลิดอกออกดอกออกมา ให้เราได้ชื่นชม ให้เจ้าของที่ปลูกได้ชื่นชมนะคะ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆกับการปลูกชวนชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อน หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ วิธีปลูกเทคนิคดีๆ วันนี้ยายนาวจะอธิบายนะคะ วันนี้ยายนาวจะอธิบายให้เพื่อนๆได้รู้ได้เข้าใจว่าการดูแลชวนชมในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ นี่เป็นถือได้ว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นชวนชมก็รู้สึกว่าเห็นไหมคะ ออกดอกเริ่มออกดอกมาแล้วค่ะ ดูดูเมฆหมอกนะคะยายนาวจะให้ดูเมฆหมอกตอนเช้าๆก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยกลับมาดูชวนชมนะคะ ว่าเราต้องทำอย่างไร ดูเมฆหมอกยามเช้าค่ะทุกคน ดูหมอกออกมาแล้วค่ะ เห็นไหม ขาวๆขมุกขมัวก็คือเป็นหมอกเกาะใบข้าวนะคะ ยามเช้า วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้าๆค่ะทุกคน เมฆหมอกเริ่มออกมาแล้วค่ะ กับการดูแลต้นชวนชม เราจะทำอย่างไรคะทุกคนถึงจะให้ชวนชมของเราติดดอกออกดอกดกดอกตรึมได้ด้วยวิธีใดๆ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาคร่าวๆนะคะ มาอธิบายคร่าวๆแล้วเอาไปปลูก ไปทำไปปฏิบัติกับ ต้นไม้ของตัวเองนะคะ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆ เป็นสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่นะคะ เป็นสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่นะคะ โขดถึงจะไม่สวยแต่ว่าชวนชมของยายนาวจะติดดอกออกดอกดกตรึมเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ช่อเล็กๆเล็กๆออกมาแล้วค่ะ เริ่มออกมาแล้วทำอย่างไรทำแบบไหนเนาะชวนชมถึงจะติดดอกออกดอกดกดอกตรึมเหมือนของยายนาวนะคะ เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆนะคะ ทุกคนยายนาวจะพาเพื่อนๆ ทำนะคะ วันนี้ก็คือเทคนิคและเคล็ดไม่ลับ ลับไม่เคล็ดนะคะเพื่อนๆ การที่เราจะปลูกต้นไม้ แต่ละอย่างแต่ละชนิดที่จะให้ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จณที่นี้ก็คือการที่อยากให้ชวนชมของเรา ติดช่อดอกนะคะ ติดช่อดอกเยอะๆ ติดแล้วดอกไม่ฝ่อนะคะ ติดแล้วดอกไม่ฝ่อ ดอกบานออกมาทุกๆช่อให้เราได้เชยชมชื่นชมความสวยและสีสันของต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆ เราทำกันได้โดยวิธีง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราปลูกต้นชวนชม สายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นะคะทุกคน การดูแลรักษาก็จะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆ หนึ่ง ดินปลูกค่ะทุกคน ดินปลูกนะคะ ดินปลูกต้องให้โปร่งและโล่งรากไม่เน่านะคะทุกคน ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ สายพันธุ์ดอก ไม่ซ้อนนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มติดดอกออกดอกอย่างตรึมให้ยายนาวแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆงดน้ำนะคะทุกคน งดน้ำถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เราก็ไม่ต้องรดนะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องรดน้ำเลย แล้วเราก็ นี่ค่ะ วางนะคะ วางกระถางนะคะ ให้ถูกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้มีแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้ถูกแดด ให้มีแดด ให้แดดส่อง ต้นชวนชมของเราได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆ ถ้าอยู่กลางแจ้งได้เท่าไหร่ยิ่งจะดี ต้นชวนชมของเรายิ่งจะ ทำผลิตออกดอกนะคะ ยิ่งจะออกดอกเพราะว่าชวนชมเป็น ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือกุหลาบทะเลทรายเสียงจะมีเสียงเครื่องอ่าดังเข้ามานะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายานาวถ่ายทำคลิปแบบสดๆ ไม่มีการตัดต่อนะคะเพื่อนๆ ถ่ายทำคลิปสดๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ไม่มีการตัดต่อ เราก็วางชวนชมของเราโดยที่ว่าวางไว้ กลางแจ้งนะคะ แล้วก็งดน้ำไปเลยค่ะเพื่อนๆ งดน้ำไปเลย แล้วก็ ใบใบเด็ดทิ้งเลยค่ะ เด็ดใบทิ้งนะคะ เด็ดใบทิ้งใบใหญ่ๆใบใบใหญ่ๆใบหนาๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราเด็ดทิ้งได้นะคะ เด็ดทิ้งได้เลยนะคะ ทุกคนเด็ดใบทิ้งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรดอก ใส่ปุ๋ยสูตรดอก ปุ๋ยสูตรดอก ปุ๋ยละลายช้านะคะ ทุกคนให้ใส่ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยสูตรดอกนะคะ ทุกคนให้ใส่ปุ๋ยเติมปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยสูตรดอกนะคะ ทุกคนให้กับชวนชมของเราเลยนะคะ ทุกคนแล้วเขาก็จะนี่ค่ะ ถ้าเรางดน้ำสังเกตได้เลย เรางดน้ำ ถึงฝนก็ฝนมันจะเขาจะไม่ได้ตกแบบทุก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 วันนะคะ ฝนจะไม่ได้ตกทุกๆวันเราก็ไม่ต้องให้น้ำเลยค่ะ อันดับหนึ่งไม่ต้องให้น้ำงดน้ำไปเลยค่ะ พอเขาไม่มีน้ำพอเขาไม่มีน้ำพอเขาไม่ได้กินน้ำ เขาก็จะมีอาการใบเหลืองนะคะใบเหลืองนะที่นั้นเรารีบเด็ดทิ้งนะคะเรารีบเด็ดทิ้งพอเด็ดทิ้งปุ๊บเขาก็จะเริ่มเริ่มแตกตูมนะคะแตกตูมออกมาณที่นี้ แตกตูมออกมาณที่นี้แตกใบแตกยอดใหม่ออกมาณที่นี้ไม่ใช่ว่าเขาจะจะตายนะคะเพื่อนๆเขาไม่ตายเขารอดค่ะแต่เขาจะแตกตูมออกมาอย่างเยอะเลยค่ะเหมือนว่าเขาจะจะห่วงห่วงว่ากลัวเขาเขาเขาจะตายประมาณนี้นะคะเขาก็จะเริ่มผลิตผลิตดอกผลิตใบออกมานะคะแต่ถ้าอยากให้ติดดอกเราก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะปุ๋ยสูตรดอกนะคะปุ๋ยละลายช้านะคะทุกคนปุ๋ยละลายช้าปุ๋ยสูตรดอกนะคะทุกคนเห็นไหม จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยสูตรดอกปุ๋ยละลายช้านะคะถ้าเราใส่ปุ๋ยสูตรสูตรเร่งนะคะสูตรเร่งแบบที่ว่าเร่งด่วนแบบที่ว่าอ่าไวๆนะคะละลายไวๆจะทำให้ชวนชมของเรารากเน่านะคะเพื่อนๆเทคนิคดีๆวิธีง่ายๆกับการดูแลชวนชมกับการปลูกชวนชมด้วยวิธีง่ายๆค่ะเพื่อนๆเนาะการที่เราอยากให้ชวนชมของเรามีดอกดกออกดอกตรึมนะคะทำได้ง่ายๆแบบนี้เองค่ะเพื่อนๆเนาะทำได้ง่ายๆดอกจะดกมากๆค่ะเพื่อนๆอีกสักหนึ่งอาทิตย์ดอกจะแดงเต็มต้นเลยค่ะทุกคนตัวนี้เป็นทรัพย์อุดมแดงอุดมทรัพย์นะคะเป็นแดงอุดมทรัพย์นะคะชวนชมต้นนี้ชื่อว่าแดงอุดมทรัพย์นะคะเพื่อนๆเนาะชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์กอใหญ่นะคะกอใหญ่ก็มีหลายกอนะคะเป็นสวนเล็กๆนะคะที่ยายนาวเอามาปลูกแล้วก็ปลูกเพื่อจะ อ่าทำเป็นเกร็ดความรู้นะคะเพราะว่ายายนาวจะลองผิดลองถูกมาเยอะแยะมากมายกับการดูแลกับการปลูกชวนชมแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมรดตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะเป็นน้ำสีชมพูนะคะน้ำสีชมพูเราหาซื้อตามท้องตลาดก็ได้นะคะทุกวันนี้แล้วก็ตัว อี เอ็ม รดได้เลยนะคะทุกสิบห้าวันนะคะเพื่อนๆเนาะตัว อี เอ็ม จะทำให้เหมือนว่าไปมีปฏิกิริยากับต้นชวนชมของเราได้ดีค่ะใบเขาก็จะร่วงแล้วเขาก็จะออกดอกออกมาอย่างนี้ให้เราได้ชื่นชมแบบนี้ดอกดกดอกตรึมแน่นอนค่ะเทคนิคดีๆวิธีง่ายๆกับการปลูกชวนชมให้ติดดอกดกดอกตรึมทำกันได้ง่ายๆในช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวเตรียมชื่นชมดอกชวนชมของเราดอกดกดอกตรึมแน่นอนค่ะ ดอกตูมเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้สาระดีๆถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขกันทุกคนจ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า